สวัสดีครับพบกับผมเอ็กซ์นะครับ วันนี้พามาดูที่ดินติดคลองน้ำเจ็ดไร่นะครับ อยู่ที่ตำบลย่านรีนะครับอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองเจ้าแรงนะครับ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ ตรงนี้หน้ากว้างติดน้ำนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตรได้นะครับ ทั้งด้านข้างและด้านหลังเลยครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยางครับ ประมาณ หกสิบห้า เมตรได้ครับ นี่ครับ ภาพด้านบน อยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นหลักด้วยนะครับ ขับรถแค่ สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ
You and me got a whole other meaning.
นี่ครับพื้นที่โดยรวม เจ็ด ไร่นะครับ อยู่ห่างตลาดสดที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจ แล้วก็โรงพยาบาลตัวอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ขับรถแค่ สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ เนี่ยครับ หน้าแปลงติดถนนลาดยาง อันนี้ภายในแปลงนะครับ เป็นที่ดินเปล่านะครับ ทำการเคลียร์ริ่งหมดแล้วนะครับ อันนี้คือหมุดทางด้านซ้ายของแปลงนะครับ ทางด้านขวา อันนี้คือทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังติดน้ำครับ คลองน้ำจะกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ
You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.